สบายดี สบายดีและสวัสดีเนาะ FC บ่าวลาวเซโนเนาะ มื้อนี้ก็พามาถ่ายเบิ่งเฮือนอ้ายหมานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องนี่ มื้อวานนี้เฮาได้เข้าบานลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เข้าบานสองอันเนาะ เพราะว่าแม่เพิ่นสิซื้ออันกะโหลมาหยัง เอาของมาเก็บไว้นี่หม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเลยเข้าบานก่อนเนาะพี่น้อง วานนี้เนาะ ไปพาเลาะเบิ่งเนาะ นี่เลยเนาะพี่น้องนี่ วานเฮาได้เข้าบาน โอ้ นี่เนาะ บ่มีไลเตอร์เนาะ เอาสิ่วสับเอาเนาะพี่น้องเนาะ ประตูใหญ่ก็ยังบ่ได้ใส่เนาะพี่น้อง นี่ เมื่อวานนี้ก็ได้สั่งปูนมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ 30 กระสอบเนาะ อันนี้ก็ลูกไอ้หมาเนาะ เพิ่นเลาะ <laughs> เลาะเล่นเนาะ นี่เลย ตัวนี้ทีมงานเฮากำลังผสมปูนสาบเนาะพี่น้อง นี่เฮาได้สาบตัวนี้ ห้องนี้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิเข้าบาน บานนี้บานอันน้อยกว่าวงกบพี่น้อง นี่ จักเฮาสิแก้ไขจั่งใดเนาะ นี่ดาบานเนาะ มันวิดเนาะพี่น้องนี่เนาะ บานมันวิดวงนี้เนาะ มันน้อยบ่ได้กบซ้ำหม่องเนี่ย เฮาสิเอาไม้มาแนบบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง มันจะสิได้เนาะ ห้องนี้ถือว่าสาบเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ สบายดีช่างแก้ว
สบายดี
นี่เนาะ ตัวนี้เขาสาบเรียบร้อยเนาะ อาจจะลายๆ จักหน่อยเนาะ เฮายังบ่ได้ทาสี <laughs> นี่ตอนนี้ทีมงานเฮาก็มาปูนมาอย่างเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเพิ่นเริ่มสิขึ้นเฮือนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเลยให้มาสาบห้องนี้ก่อน นี่ ห้องนี้เฮาก็สาบไปเกือบเบิดแล้ว ยังเหลือแต่แผงเดียวเนาะพี่น้อง นี่เลย ไอ้อ่องเพิ่นมาซอยเนาะพี่น้อง มื้อวานไอ้อ่องเพิ่นมาซอยเฮ็ดแผงนี้เนาะ นี่ ตัวนี้เฮาก็สาบเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ถ่ายเบิ่งเลยเนาะ มา ตอนนี้เฮาสิเริ่มสาบแผงนี้ เอาเก็บห้องนี้มาแล้วเนาะ ห้องนอนไอ้หมานเนาะ พี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาขึ้นแผงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็แบ่งกันขึ้นคนละแผงเนาะ ไอ้อ่องกับช่างแก้วเพิ่นขึ้นแผงนั้นเนาะ ห้องนอนเนาะพี่น้อง อ๋อ มา มา แผงนี้ แผงสุดท้ายเนาะ ห้องนี้ สั่งเฮากับไอ้แก้วเพิ่นก็เมือบ้านเนาะ เพิ่นสิมามื้อวันเสาร์เพิ่น สั่งว่ามีจักคนเต่า
มี
มื้อนี้มีสี่คนเนาะ
แม่น
ไอ้อ่องเพิ่นคาเวียกกลับไปกลับมาเนาะพี่น้อง
ขึ้นมาแล้วเช้านี้แต่เพิ่นคาเวียก
เออ แม่นเพิ่นแบะงัวหลาย เพิ่นแบะมาซอย แตงโมบ่ได้รดน้ำเลยพี่น้องเอ้ย มันก็มื้อใดก็มาเร่งเฮ็ดเฮือนแต่เช้าเนาะ <laughs> บางเทื่อตอนแลงก็ค่ำเนาะ บ่ได้รดเลย ว่าสิเก็บหมากโมไปขายละ สุกแต่หมากโมกะ
หมากโมในสวนสุกหลายบ่
แม่น สุกหลายเติบแล้ว น่าจะสุกอันแบบสุกแดดนะ แบบมันขาดน้ำหน่อยนึง <laughs> เดี๋ยวจะเอามาเลาะขายแล้วก็เลาะแจกทีมงานเฮากินเนาะพี่น้อง ทำบ่หลายละ
อันที่อันหมากโมเช้านี่ก็ปิดมาแต่สวนบ่
แม่น โมเช้านี่ก็ปิดมันสวนเนาะ เอามาขายให้กับเจ้านี่ หามาปั่นทีมงานเฮากินได้เนาะ
เออ โอ้ สิกินกับข้าวเลย
ทีมงานเฮาได้กินหมดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปกินกับข้าวเลย หวานดีเลยแหละ
ช่วงนี้เฮาก็เร่งเฮ็ดเฮือนให้หมาเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเผาขึ้นเฮือนเนาะ แต่
เดี๋ยว
เพิ่นว่าเร่งให้แน่ ว่าเพิ่นขึ้นเฮือนใหม่แล้ว เพิ่นว่า บ่แล้วขึ้นก่อนนะ มันแบบหามื้อหายามมันมาเนาะพี่น้องเนาะ คือกับเฮือนเฮาหั่นแหละ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเดือนคือเดือนบ่ มันบ่
ครับ ผมพูดกันเด้อ คือคนละแบบกันเนาะ เอา ทีมงานกำลังมาปูนตื่มเนาะ พอดีไอ้อองเพิ่นก็มาเนาะพี่น้อง นี่ อองเพิ่นมาเนาะ ปลาสามเหลี่ยมตอนนี้ก็ เป็นไงออง แบ้เป็นไง เมือเบิ่งแบ้บ่กี้นี่
ตัดหญ้าให้แบ้
อ๋อ โดย โดย
ตัดหญ้าหวานบ่รับนะ แต่กระสอบแบ่งกัน
โดย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ลองแทกเบิ่งบานประตูเนาะ มันบ่พอดีกันกับวงกบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ไว้ใส่บานประตูบ่ได้ใส่ซ้ำ บานประตูมันน้อยกว่าเนาะ มันวิดต้นวิดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงมันต้องอยู่ในเลยเนาะ เฮาสิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นให้เปลี่ยนอยู่บ่พี่น้อง ฮ้านเพิ่นก็อยู่เซโนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิลองไปถามเบิ่งว่าถ้าเพิ่นให้เปลี่ยนก็เฮาสิเปลี่ยนเนาะ ถ้าว่าบ่ให้เปลี่ยนก็เฮาสิแก้ไขจั่งใดพี่น้อง แต่ละบานวิดเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่วิดนี่ไปเลยเนาะบานเนาะ มันบ่เกาะเนาะ ตอนนี้เฮาก็ขึ้นปูนยังบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปูนเบิดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นเองเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็สาบแล้วเรียบร้อยแล้ว ห้องโถงของอ้ายหมานเนาะ ห้องนอนเพิ่นเนาะ แล้วมาสาบอีกแผงข้างหน้าเนาะ ยังหน่อยหนึ่งเฮาสิปั่น ปั่นแล้วก็ลงฟองแล้วเนาะ ไอ้อองเพิ่นกำลังปั่นลงฟองพี่น้องเนาะ มือหน่อยหนึ่ง เอาบ่ดอกไฟเอา ดอกไฟเอาบ่ มืดเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ รอถ้าปั่นแผงนี่เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณอันหนึ่งเราสิปั่นแผงนี้แล้วเนาะ อากาศดีดีเนาะพี่น้อง ลมเย็นเย็นเนาะนี่ ยามแลง นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็รอปั่นปูนเนาะ ให้มันแห้งสมัดจักหน่อย เราสิปั่นปูนแล้วเราสิเมือพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เราสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี บ๊ายบาย